เข้ากันเลยโอ้มีถุงเสื้อใช่อีก โธ่
ดี
ถึงใจอยู่บ่ คักอยู่แม่นบ่
งาม
งามงามเบิ่งเบิ่งเนาะ
ลายเสือ
นี่เสื้อเท้าพ่อเพิ่นนี่ ที่ไว้ให้เพิ่นนี่แหละเนาะ ใช่บ่ต้าลองให้กูบ่ต้านี่แพหนานุ่มข้างใน
เออหนุ่มอ่อน
คักเนาะพี่น้อง ของเท้าพ่อแพงกว่าของเท้าแม่ 10,000 กีบ
อืม
<laughs> ไว้ต้อนเพิ่นมาแรงเด้อ ของขวัญปีใหม่เนาะพี่น้อง ลานตุนก็ย่างมาผู้ดีบาดนี้มาได้ใส่ได้ลานตุน
สูตรเพิ่น
มาแต่เก็บทาน โอ้สบายดีป้าลุงเพิ่นเด้อหั่น
สบายดีไหม
โอ้ยังเขินอยู่ยังเขินอยู่
ยังเฮ็ดเคินอีกได้
<laughs> เนาะ เนาะสบายดีสามี
โดยสบายดี
โดยเนาะกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยแสดงว่าเบาเวียดกับเบาจิตเพิ่น ควัดทานตัวมื้อนี้เนาะ
แม่นบ่
จะได้ไปชังมามื้อนี้คือลุงตุงตวดแท้
ได้สุดคนน้อยมาพี่น้อง
โอ
สุดลานแวว้ กับลานต้อม ตะแพงเนาะพี่น้อง
อันนี้ของลานแววเนาะแล้วก็มีลานต้น
ตัวนี้ของลานแวว
ลานต๊อบ
ลานต้อม
ของ
<laughs> แล้วก็เครื่อง
เครื่องเฒ่าพ่อเฒ่าแม
เท้าพ่อกับเท้าแม่ลงคุ้มครัวพี่น้องฮอดยามหนาวแล้วก็พ่อตาเพิ่นหาซื้อเครื่องให้
่ ของลานตุ้นนี่เอาไว้มื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้มื้อหน้าเพราะว่า
แม่น
บอต้าเข้าไปมื้อเช้านี่นะ ลืมสวดหัวเมื่อ
ได้แต่ของคนน้อยมาติ
<laughs>
นี่เหมาะกับลานต้อมเอ้ยอันนี้มันเป็นลาย ตัวช้าง ก็ต้องเหมาะกับตัวอันของผู้ชาย
กับ บอต้ากันเน่ไว้แล้วแหละว่า
บ่
ตัวนี้ให้ลานต้อม
แต่แพงนะพี่น้องแต่ยังก็สิยังได้ซักอยู่ดอกเพราะว่าเครื่องนำตลาดเราต้องได้ซักของนุ่งไง
เนาะเครื่องตลาดพี่น้องเอ้ย ก็คือเอาแหละมื้อนี้เพิ่นก็มาพอดีเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิให้เพิ่นลองลานตุนบอกเพิ่นเด้อบ่ให้เผาเสียใจเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าพี่น้องเอ้ย
<laughs> แต่
มื้อเช้านี่นะ
ก็เอาแนวอื่นให้แทนเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวสิเอา ทิปให้ <laughs> แฮง ช่วงนี้แฮงบ่ค่อยปากนำอยู่
แม่น
เพื่อเพิ่นสิเว้านำได้
บัดอันอาเมเว้านำบ่เว้าบัดเห็นอาตามาผู้เดียวผัดถามหาอาเมเด้
ถามหาและอามีอยู่ไสคือบ่มาว่าแล้วเนาะอ่ะพี่น้องให้สามีเพิ่นเป็นมือกล้องให้ก่อนเนาะจังได้เหลื่อมบ่
แดดนั่นแหละ
โอ้เนาะ จังใดก็กราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มื้อวันที่22เนาะพี่น้อง22 23 24 25 26 27 28 29 30ที่1ยังอีก9มื้อเนาะสามี
เห็นนะ
อีก9มื้อ พอดี
เบิดเดือน
เบิดเดือนเนาะพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวเห็นยังซะดอก
มื้อนี้ก็คือว่าแหละบ่าวต้าเองก็ เนาะตั้งใจ ซื้อเสื้อกันหนาวมาให้เฒ่าพ่อ แล้วก็เฒ่าแม่เนาะพี่น้องเป็นของขวัญปีใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็บ่มีหยังเนาะให้พ่อกับแม่ก็เสื้อกันหนาวนี่แหละยามหนาวพี่น้อง ให้ความอบอุ่นกับเพิ่นก่อนจักบะเนาะพี่น้อง <laughs> กันแล้วก็กับหลานน้อยสองคนนี่ น้องแหววแล้วก็หลานต้อมเนาะพี่น้อง แล้วก็ของขวัญบ่าวจิต ถ้ารุ่นเบิ่งของบ่าวจิตนี่สิเป็นอิหยังเนาะ
โดย
<laughs> ของสามี บ่มีของสามี
สามีบ่มีน้อยใจเด้
เอ้ย ของบ่าวต้าได้วอร์มพี่น้องใช้ได้วอร์มนะ ของสามีนะถ้าไปเลือกเอาเองเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไปเลือกเอาเองเพราะว่าตอนนี้เงินเดือนยังบ่ออก <laughs> เงินเดือนยังบ่ออกเนาะพี่น้อง นี่คืออยู่บ่เจ้าวะ
คือโจร
คือโจรบ่คือโจรปล้นหันคำบ่ เพราะว่าอันนี้บ่ได้ถือเป็นงเป็นงานหยังดอกถือตอนเช้าตื่นขึ้นมาแล้วเจ็บหัวพี่น้อง
เขาดีเข้าใจเหรอนะ ตอนเช้าอากาศเย็น
อากาศมันเย็น
แม่น
จังได้ขวดแล้วได้ทานนะ เปิดฟังขวดทานไปจะไป
โดย
โธ่ ให้หลานต้อมเพิ่นไปใช้แล้วคือนี่
เอาเปไปผูกนอนอยู่ห่มไม้ผมบ่
เอาไปผูกนอนห่มไม้
แม่น
ป๊าดเนาะพี่น้องเนาะ
เพื่อสิไปหายรับหลัง
ไปจากเดี๋ยวขึ้นให้หลานแววก่อน
แล้วน้องยังบ่เรียนบ่
นั่นก็ให้ขวกอยู่นั่นก็ได้ ไปถือขึ้นน้ำหมดละ
ตื่นนอนแล้วบ่
ปีหนึ่งมีเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะก็สิอยู่ในกะ ในช่วงปีใหม่นี่มีสองเทื่อสำหรับ ทางฝั่งลาว มีปีใหม่สากลแล้วก็ปีใหม่สงกรานต์ฮะ แม่นแล้วว่าซะเว้ย
แม่น
ช่วงสงกรานต์นี่ก็ สิเป็นจังใด สังขารหลวงเพิ่นเอิ้นเนาะพี่น้อง
จ๊ะเอ๋ ไม่ใช่เอ่ย
ไปก่อน ไป
ฮะเอ้ยเห็นยังอะนะ
ยังให้อยู่บ่
เห็นยังอะนะอุ้ย
บ่ได้ให้บ่ได้เสืองามเด้อ
อุ้ย อุ้ย ตาเอ๋
<laughs>
มอมแมมแท้
จ๊ะเอสบายด
มอมแมมแท้
ี
โอ้ยสบายดี
ปอเอายังมาแยงบัดนี้เอายังบัดนี้
สีเขียวค่ะแท้
เบิ่งฮูปเพิ่นจะเบิ่งฮูปให้เพิ่นเบิ่งฮูป
เฮ้ย
จักขี้มูกจักน้ำตาคนขี้ไห้เก่งเป็นหวัด
งูเขียวแท้ละบัดนี้ฮะ
เช็ดก็บ่ได้เนาะเช็ดก็เจ็บให้
ทำไมเสร็จเนาะเพิ่นให้ นะคะก็ตื่นแต่นอน
โอ้โห
เห็นขนมเห็นขนม
เพิ่นอารมณ์ดีมื้อนี้เพิ่นยังบ่ให้เด้มื้อนี้กินข้าวอิ่มแล้ว
เอาขนม
เอาขนมมาล่อกะ
เอาขนมมาล่อบาดนี้โอ้
เอาขนมมาล่อแล้วกะป้าไปเอาขนมมาล่อเลย
<laughs>
นี่หลวงตาซื้อสุดงามมาฝากหนาวแล้วจึงนุ่งอุ่นๆบ่มีบ่ต้านะบ่เห็นสามีเคยเห็นอยู่ในตลาดนะ
หาชื่อไดโนเสาร์ บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิชื่อไดโนเสาร์เป็นหาง
สุดอัน
น้อยๆนั่น
จะเข้กับไดโนให้แม่เพิ่นเอาไว้นะพี่น้อง
ขอบใจ ขอบใจลุงต้าได้ไหมขอบใจลุงต้าได้ไหม
เจหลวงตาไหม
ขอบใจลุงต้าได้ไหม
มาให้อุ้มมานี่อุ้มมานี่เอาเครื่องมาให้อุ้ม
แต่ว่านุ่งให้ตอนนี้ให้เลยแล้วเบิ่งคักเลย
อันนี้เอานมมาล่อพร้อมนี่ตึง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 
แม่เพิ่นหนาว
นุ่งให้เลยโลดเนี่ย
ไป เอาถือ นี่เขาได้แนวมาลอยสิอยู่น้ำอยู่เนาะพี่น้อง
โอ
เดี๋ยวอุ้มน้ำมัน้นี่
เนาะพอเพิ่นยังขวัดทานบ่ฮะ
ได้ยังฮะ
เพิ่นแนม
อยากได้ยังมันนี่อีหยังอันนี้
ทูไปขวัดทานช่วยพ่อฮะ
พ่อเพิ่นไปอันนั้นลงเลขกับเฒ่าแม่อยู่บ้านห้วยเหมาพู้นทางทันมา
ไปลงเละ
เห็นยังนะ
แม่ไปเบิ่งดอกไม้เบิ่งดอกไม้นางนาวานั่นแหละเพิ่นให้เด้เพิ่นให้
เป็นยัง ให้หมดปีอันนี้ฮะ
3 มื้อเลยลูกมาให้นะ
ให้หมดปีอันนี้บ่
กลางคืนนี้
10 โมง2โมง3โมงเพิ่นลุกมาให้ 3-4 เทื่อ
ไปลงเลขลงเบอร์
แม่น ไปตั้งแต่8-9โมงเที่ยงยังบ่มา
เป็นประชัง
เพื่อสิเสร็จออกนะพี่น้อง
จำเก่งคือบอกเลขแน่
เอาน้ำอุ่นเสร็จจะว่าสิออกอยู่บ่จะบ่ให้เสร็จซ้ำยามนอนได้ซะ
บ่เพิ่นมาให้เสร็จ น่ายามนอนเสร็จก็เพิ่นตื่นแล้ว
เด็กน้อยคือว่าแล้วบาดเจ็บบาดนี่ฉันต้องลายก็ให้
แม่นมันแห้งเขาแล้วก็แห้งเจ็บเลยล้างบ่ออกแล้วบัดนี้
คอเพิ่นแดงได้ ไปกวดมื้อนั้นแบบหมอเพิ่นเอาไม้งัดปากเพิ่นให้แล้วเพิ่นให้
อืม
คอเพิ่นแดง
อามิดานขึ้น
เอ้าเอ้า
คออักเสบเด้เพิ่นว่าน่ะ
เอ้า อ้าโทให้อีหลีนี่ ให้อีหลี
อยู่นะ
เพิ่นได้เบิ่งฮู้เลยเพิ่นก็ดีใจเลยคืนนี้ถ้าแม่ให้อยู่ให้เบิ่งฮู้แล้วเพิ่นก็นอนเลยคืนนี้
นี่ เบิ่งดูอันนั้นเนาะเดี๋ยว สิให้ เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่
เพิ่นว่า
แม่ของทอพ่อเนาะพี่น้องเนาะผู้นี้
ย่า
แม่ของทอพ่อ อันนี้น้องบอต้า
เป็นย่าบ่ตา
นี่น้องบอเวียดเอื้อยเนาะเอื้อยทิศบอต้า พ่อบอเวียด แม่บอเวียดเอื้อยบอต้าเสื้อเหลืองนี่จักผู้ใดเบิ่งเอาเองเด้อผู้นี้อยู่เจนี่เนาะ บอเวียดพี่น้องเอ้ยผู้นี้ ตัวนี้ นี่ก็ น้องแววตาเนาะน้องแววตา
โอ้ตะกี้
นี่ก็น้องชายของน้องแววตาเพิ่น น้องชายหล่าเพิ่น แม่เนาะ อันนี้แม่ว่าเวียดคือเก่าอยู่พระธาตุโพธิ์เนาะพี่น้องเนาะ นี่สิประมาณ แต่
2016
ปี2015ติ18ตินี่ ดูว่าเพิ่นเฮ็ดอะไรพี่เนาะ
นี่ 2016
อันนี้เวลามันเนาะ นี่แม่นบ่
วันที่18เดือน 12
วันที่18เดือน 12
โอ้ยจักเบิ่งอิหยังก็บ่ได้เป็นเด้เนาะ
เอาบัดอันนี้มีอีกเด้ค่ะกอมนี่
เวลานี่นะ10โมง51
เออ
เนาะพี่น้องเนาะ
ท่วงแน่เนาะอ่านก็บ่เป็นนะ
ได้ใบตัวนี้
ถือว่าผ่านมา
นี่
ก็หลายปีแล้วใช่
ใบนี้เนี่ยจ้ะ
16 17 18 19 20 21 22 23 24แม่นแล้วว่าปีนี้
ใบนี้ 2027ใบ 2017
2027 วันที่7
ฮอด 27เลย
2027 ใช้หูปีนางนี่
ว่าตาบ่ค่อยมีเนาะรูปนั่นนี่พี่น้องเอ้ย
นี่หูปีนางบ่นี่บ่
คือกันเนาะแหละนี่กับอามิมันนี่คือกันเลยนี่เห็นบ่นี่กับผู้แสดงนี่อามิมันก็แต่ยังน้อยนี่ไปห้านขนมอยากได้เบิดห้า
เออคือเนาะดังกะตะปอกเด้อ
โอ้ย ทำบ่ได้เบิดห้านอย่าบ่นี่เด้นี่คือกันนั่นแหละนี่ มัน แม่นบ่ผู้ตีอย่างเดียวผู้เอ้า
ให้แท้นี่
เอ้าเอ้า
อุ้มก็บ่ได้โอ๊ย
เอ้า <laughs>
เฮ็ดคือบ่มีแฮงนี่เว้ย
หลานต้อมคือบ่ขึ้นมาเถียงเนาะ
เอาผลลงไปได้กิน
โอ
เอาเปลง้ไปปลูกนอนอยู่ห่มไม้พู้นบ่
อาบน้ำแล้วจากนุ่งเด้อเสือใหม่เด้อ
ให้แม่ซักให้ก่อน
ถ้ามันเปลี่ยนให้ตอนนี้ยายเพิ่นให้ก็มันนี่ ให้กวกๆแล้วแหละ
<laughs>
<laughs>
สุดเพิ่นงัวน้อยแต่แม่นแต่เมื่อวานนี่ฮะ
เพิ่นบ่ได้อาบน้ำเลย
โอ้ เอ้ย
คนบ่อาบน้ำนี่
แบบว่าอาบน้ำตอนเที่ยงก็เพิ่นอาบน้ำให้ตอนเที่ยงนี้
อาบตอนเที่ยงเอาชาจังหน่อยเดดกะก้าจังหน่อยนี่อาบเด้อ
มันจึงบ่หนาว
อาบเด้อ <laughs> บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายไหมบ๊ายบายบ๊ายบายลุงตา
บ๊ายบายเอาเสือให้หลานต้อมก่อนบ๊ายบาย
<laughs> ดียังบ่ให้เมื่อวานนี่
<laughs> พี่น้องโอเค
กินยาแล้วเด้
อุ้มก็ให้
พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวเสือให้หลานต้อมเพิ่นก่อน
กินข้าวแล้วก็กินยา
เนาะพี่น้องดอกแคกับพวมบาท
ดอกแคอีก
พูด
ดอกแคสีม่วง
อันนี้ก็ได้ที่ช่วยครับใหญ่ขนาดโตงเตงโตงเตงอยู่
ปลูกหมักแตงหรือหมักเอียงนะคะ
มักแตง แตงมักโม่
ลมพี่น้อยมัน
นอนแล้วบ่อุ้ยตรงเลงตรงเลงแล้วบัดนี้
โอ๊ย มานั่งเผาพอผลขวัดทานนะพี่น้อง
โธ่ ทำธุรกิจมืดพี่น้องเอ้ย
ควันกุบกุ้ง
คนไงเงาะ
<laughs> เฮ้ยยังลักลี่กกใหม่เลยวันนี้
รับแล้วรับแล้วรับแล้ว
บ่ รับเลย
สร้างลักลี่แท้นี่
มาไกวไว้
ฮะ
ลักลี่บ่อีก
บ่อยากได้บ่เสืองามคือลักลี่นี่ฮะ
เนี่ยตื่นแล้วเนี่ย
เอา ว้าย
นี่ มาต้องร้านให้ตื่นวันนี้
โอ้ยกับมันเหลื่อมตานี่ เอ
บ่ได้เอาแน้วโปกนำ
ย เหลื่อมตานะเบิ่งมือน่ะ
เกณฑ์เพิ่นให้เอ้ย บ่ได้คอยมักให้ได้นี่นะ
พูด บ่ได้คอยให้ได้จำบ่ลีรอ
เหลื่อมตาแดดกับดีสองตาเพิ่น
แม่เพิ่นสิกอมนอนแล้วสิให้ทาน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แล้วเราก็มาต้องร้านตื่น <laughs> เพื่อแม่เขาสิกล่อมได้เฮา
เอ้ยอย่าเอ้ยอย่ามันยังไม่อยากนอนนี่ฮะ
ก็ตื่นเฉยเลย
ก้นขี้ออกเบิ่ง
เอ้าบาดนี้ก้นขี้ออก
อันนี้นี่ยังนี่
เฮ้ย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 นี่
จมแล้ววันนี้จมแบบแล้วพี่นะ
เอาบ่เสื้อนี่ เสื้อใหม่นี่เบิ่ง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 
เสื้องามเนาะ นุ่งเสื้ออุ่นๆนุ่มๆมันจึงอุ่น
นี่นี่นี่สร้างน้อยนี่สร้างน้อยนี่
<laughs> เสื้อสั่งหน่อยว่าซั่น่
นี
แหน่ แล้วว่ะเด้ อยากนอนแน่
หลานตุ้นอยากได้บ่เสื้อทางน้อยนี่
ฮะ
อยากได้บ่
ได้บ่
อยากได้บ่
บ่อยากได้อีกได้
บ่เบิ่งฉันอยากได้ซื้อมาต้อนนี่ เอ้ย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  เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย หลานตุ้นมื้อหน้าเด้อ
มื้อหน้าจึงเอาหลานตุนมื้อนี้ให้น้องก่อนเนาะ
มื้อหน้าเอาชื่อมาให้เด้อ มักสีหยังล่ะ
มักสีหยังบอกนะแม่
มักสีหยัง สีแดง
สีแดง <laughs> แนวมักเพิ่นน่ะสีแดงว่าซั่น
มัก ก็มักสีแดงพี่น้องเอ้ย เอาเว้าเบิ่งเว้าเบิ่งบ่ได้ยินคือนี่มักสีหยัง
สีแดง
สีแดง
สีแดง <laughs> เพิ่นอยากได้สีแดง
เอาเสื้อแบบไหนเอาแบบนี้บ่ เอาแบบนี้หรือเอาเป็นอันไดโนเสาร์นี่
เอาเสื้อการ์ตูนบ่
ฮะ
อันแดง
เอาแดงๆมักแต่สีแดงๆ
เอาแดงๆเอาแบบใดก็ได้คะแนนแดงๆเนาะพี่น้อง
มักแต่สีแดงๆมักแต่สีแดงๆหรือว่าจากนอนบ่นี่ เด้อว่ะ โอ้ปกติบ่นี่บ่ค่อยให้ได้เบิ่งหากอมมึงดูดิ
อยากนอนอยู่แต่เหลือบตา 11 12โมงเลยยังบ่ได้นอนมาแต่เช้านี่อยากนอนบ่จัก
เบิ่ง หาเด้อ กระดึมแม่
แม่ไปแน่
หรือว่าจะกินข้าวบ่จักนี่
เอิ้นหาพ่อหาแม่เพิ่นแล้วบัดนี้
เอิ้นหาพ่อหาแม่ไผมันเลย
ว่าอันนี้ก็กระเดวกระเดวนำอยู่บ่
อะดัง อะดอง
หันเห็นแล้วอายให้นะ
อะดอง บ่ให้บ่ให้บ่ให้
เอ อ
เอออ้าวโอ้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 
ให้แม่เพิ่นซะ ตกเปได้
อย่าไปใช้ลูกอย่าไปใช้ลูก
อยากนอนอยากกินข้าวเนาะช่วยซำนี้ล่ะ
แม่ เอา11โมง12โมงแล้วเบิ่งโมงก่อน
แม่เพิ่นอยากถอดหมวก
เอาเนาะเดี๋ยวจุ่มเพิ่นอันนี้จากนุ่งให้พอนุ่งตัวนี้นี่มีแต่คนให้
12 โมงแล้ว แม่น
มือเพิ่น
เอออยาก
ไว้
แดง
ไปลุงต้าบ่
ซักไว้อาบน้ำก่อนอยากได้
เอาท่าน
อยากไปลุงต้าบ่
เลยเด้อค่ะ ซื้อเอา
แม่เพิ่นอยากปลดหมวกแม่เพิ่นปลดบ่ได้
ขอบใจไหม
ฮะบ่เอา
<laughs> แน่
อยากไปใช้ลูก
เนาะ
อยากได้อยู่ค่ะบ่ให้บ่เอา
อยากได้บ่เอา
ซื้อเอาซื้อเอาเครื่องตัวเองนะ
กับของเพิ่นนี่บัดยามให้แล้วก็ส่ง แบบดึงคืนเด้เอาให้แม่นะ
นั่นน่ะ ให้แม่ถือไว้
จั กห่วงเลยผู้นี้
เป็นสูตรเสื้อกับส่งนะพี่น้องสูทขายาว
อยากไปใช้ลูกไปใช้
อาหวาน
เบิ่งอันนี้ก็ดินเดียวๆเห็นยังไงนี่
อาหวานมาเบิ่งนี่
โอ้อยากมาแล้วอีกนี่กะ
อาหวานมาเบิ่งนี่
มือเพิ่นอยากไปใช่
โธ่
ได้ยังอะนะ
ยาย
อ๋อ กบพี่น้อง
กบ
พูดในน้องเนี่ยบ่
มันได้เอาในเตานะได้ชามเตาที
เอาในเตา
เตา
เออเตาเก่าเตาโก
เก่ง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 
กบใหญ่พี่น้อง
ทีเดียวสรับเรา
ป้ามื้อหน้าพาอามีขุดหน่อยเด้อ
ตุนายจือบ่ปีกายยังพาอเมไปหาขวดกบอยู่ฮะ
แต่อะตอมได้นี่อะตอมได้ขุดได้ดิ
โอ้เพิ่นอยากบายร้านตุ้นพี่ใดเพิ่นบืนมาใช่น่ะโอ้
ตอมได้ได้ตอมขุดได้
ฟันโตบงเขียว เห็นดังๆคือโตบงเขียวนี่ พอลูกอ่อนคือแหงเลย
ฮ่า ดึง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 อันนี
งามบ่
้
ได้
งามว่ะ
มักบ่
ชุดงามบ่ฮะมักบ่
อยากนุ่งบ่อยากนุ่งบ่
<laughs>
จะ
เอออยากได้ที่ทำอยากนงว่าเบิ่งเบิ่ง
โอ้ เพิ่นเป็นว่าวได้พุ่นน่ะ
เริ่มเว้าได้คำสองคำที่เอิ้นพ่อเอิ้นแม่ได้แล้วเนาะ
เด
สวัสดีเลย้เด้
ช้างน้อย
ปาโธ
เสื้ออุ่นๆเลย
นอนก็ให้นอนนั่นแดดคนนี้
มื้อหน้าลานตุ้นมื้อหน้าเนาะ ฮะ
อาหวานก็อยากได้วะน้ำหวาน
บ่ผู้อยากจับมันลานตุ้นผู้
ลาตุนไว้จับ
กระเดวหาหมู่พุ
ลานตุ้นบ่อยากจับบ่ให้
ใช้ว่ามาเล่นน้ำเนาะเออเพิ่งได้ขี้มูกนะ
เบิ่งกลัว
ขี้มูกได้
เห็นบ่ผู้
เพิ่นเห็นขี้เดียดน้องอยู่ได้เพิ่งได้ขี้มูกแล้วเพิ่นว่า
อยากย่างไม่ใช่
เนาะแบบว่าอยากเล่นเด็กน้อยนะแบบเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นมักได้
เบิ่งเอาสิให้อุ้มบ่ผู้นะบ่ว่าอยากย่างผู้นะ
หืม บ่
เพิ่นอยากเล่นกับเด็กน้อยนะ
ปะ เอาไป ปะ มัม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 
ไอ้หัวเนาะพี่เนาะ
มัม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 
คันว่าเห็นอันนั้นเห็นอันนั้นเห็นอาบอยเพิ่นก็มักได้เพิ่นอยากเล่นนำได้เพิ่นอยากเล่นนำ
ฮะ
มักหยอกเล็กน้อยผู้นี้
แม่น
อยากลิ้นน้ำเด็กน้อยเพิ่น
อาเมฆก็เห็นอาเมฆเพิ่นก็มักได้
อะโกดึงเซ็ตเซ็ตเสร็จแล้ววะเด้เสร็จแล้ววะเด้
ใช่ชื่อให้บ่
มื้อเช้านี่ผูกแขน หับขวัญบ่มื้อเช้านี่
แม่นแล้วเพิ่นว่า
ว่าสิมา บ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นว่า
หนาวสิจวดเข้า
เพิ่นไปลำเบิ่งเพิ่นว่า
แนวเลยเฮ้ย
ผู้เฒ่ามาเกิดอยู่กินอยู่กับบ่อนนอนอยู่กับเถื่อไผ
ใหญ่
มาหน่อยก็มาแล้วเว้ย
ให้แต่งกันหาฮับเอา
ผู้นั้น 9 เดือน เนาะแม่นบ่ต้อมนี่ 11 11 เดือนแหละ
11 เดือนแล้ว แม่น
โอ
ไอ้ย
ห้วานหาก็ได้8 เดือนกว่า
ผู้นี้8 ผู้นี้ 11
8 เดือนกว่า
ตื่นไปสิได้นี่
อะชูชูชูอะ
โอ้อยากวายเด้นี่ ปอ
มือไวได้หน่อยๆนะหาอยู่หมู่ได้ไง
<laughs>
จะเพิ่นสิไปใช่
กบมันนอนนั่นน่ะ
ก็มันนอนก็มันง่ายท้อง
อ้าวไปให้กบนอน้นะ
โอ ยเนาะเด้อยากบายกันเลย
โม่
โอ้อยากทักทายกันเลย
หาคุณกบ ตุนหน้าหาอันเกาะไว้เด้อ
โอ้
ป้าดดินเดี่ยวๆพี่น้อง
จืดหน่อยนี่เห็นบ่โอ้ตาน่ะปักใช่บ่
อันนี้นั่นนี่
เอาไว้บายจะเอาให้เพิ่นบายค่ะ
ทานบ่
กระดึบกระดึบไปอยู่
ฮะ ว่าหวานลงเคยทานบ่ ต้มยังกระต้อย
เบิ่ง ทางนี้ทำธุรกิจมืดพี่น้องเอ้ยมืดอีหลีควันไงง้อง บ่ใช่ฮอดผ้าปิดปุ่มปิดปากอย่างเลยเนาะ คักแท้นี่เจาะ หูลมนี่บัดยามเฮาเข้าไป เจาะกลางหน่วยมันนี่ บัดยามมันนี่แล้วก็ปิด เพราะว่าให้ลมตีออกเลยเด้ สิได้จักหน่วยเด้สิได้จักสอบเด้นี่เนาะ
มื้ออื่นก็ได้ฮดชวนนี่แล้วมื้ออื่นนี่มามื้อหนึ่ง
ฮะ ไผ เห็นนี่ไผเห็นนี่ ไผเห็นตุนหน้าบ่นี่
นี่ไงก็
มันหงายท้อง
กบนอน
กบนอน
ง่ายท้อง
กบนอนหงายท้อง <laughs> เนาะกบนอนหงายท้อง ไปซะเนาะเดี๋ยวบ่ต้า ลงไปนาก่อน จังได๋เขาหญ้าบานอยู่บ่มื้อนี้ ลงขวดมัน โอ้เนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อแต่ปูบาน
ลงขวดมันเพิ่นล่ะ
พาเขาเนี่ยแหละเมื่อเพิ่น
โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ลงมา นำเฒ่าแม่เพิ่นอยู่สวนมันพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เมื่อเที่ยงบ่มีไผอยู่ถ้าพ่อก็ เมื่อบุญว่าซั่นเมื่อหมู่บุญ บัดส่วนเฒ่าแม่ก็ลงมากลมัน ซื้อเสื้อ มาให้เพิ่นเนาะพี่น้องผู้ละโตเสื้อกันหนาวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าที่แรกบ่าวต้าก็ว่าสิถ้าซื้อให้มื้อวันที่1เดือน1ปีใหม่พุ่นแหละเนาะพี่น้องแต่ว่า ยามหนาวนี่มันรอบ่ได้เด้ว่ะ เดี๋ยวซื้อให้เพิ่นก่อน เพราะว่าวันที่1เดือน1เนาะเป็นมื้อวันเกิดของบ่าวต้าเลยพี่น้องเอ้ย ได้เป็นหัวลายอยู่บ่ มาพี่น้องกลมัน คือ บ่ได้เอาอันรถฟอร์ด เถิกเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดคู่เฮ็ดหยังเอง โอ้ยสบายดีเด้อหลานบอยโอ้ยเนาะ มากลมัน คือสามีเพิ่นขี่ง้อลงมานำเพราะว่าขี่รถลงมาเนาะมันเต้นมันหยัง <laughs> นำคันนาให้เพิ่นเผาเถียงท่า
มันล่มทางนี้มันบ่เป็น
โอ้ยสบายดีเด้อเฒ่าแม่
สบายดี
พอมันล่มรถเกิดขึ้นมาซี่เนาะนี่
มัน มันเกิดเชื้อราแล้วมันล่ม ล่มเกิดเชื้อราแบบนี้
อาจักว่า ปล่อยให้มันใหญ่นี่ได้หลายลำอยู่จักนี่
โอ้
นี่ฮะ
จะเอา น่ะจะมัดเอายังบ่มัดเอา มัดไว้แต่มันแล้วมันเกิดเชื้อรา
เพิ่นเว้าหั่นใด
มันจะติดมือมัน มันล่มเลย มันล่มลงมันลำมันก็เบาแล้วมันคือมือ
คือมันนี่ ถ้า เพิ่นเว้าเนาะถ้าคนตางอนนี่สิดกแน่
มันหัวยังบ่ใหญ่ปานใด ต้องหัว
อันนี้นะมัน8 เดือน เพราะว่าปลูกเดือน5แล้วว่ะ
ยังหา
5 6 7 8 9 10
แล้วเราก็ผูก
11 12พอดี1 2 3 4 5 6 7ฮะ7 เดือน8 เดือนพี่น้อง
เขาว่าเดือน3เดือน4คือกัน หัวใหญ่เหรอ ไม่พูดเลย
ชาวาคือเขาเอาเหล็กงัดโป้ขึ้นคือนั่นนี่
โอ้ยมันดินบ่อ่อนมันงัดบ่ได้
บ่ได้เนาะดินแข็ง
ดินแข็งมันได้ขุด ขึ้นดินอ่อนงัดได้อยู่คนแข็ง
แล้วพ่อเพิ่นไปใช้แต่เมื่อมือบุญใช่บ่
เมื่อบุญ
โอ้เนาะพี่น้อง
เมื่อแหละ บ่ได้เมื่อ เราเมื่อแหละ
เบิ่งเงานี่เนาะว่าเพิ่นสิ ได้จักหัวนี่
บ่ได้ สัตว์
ขวดแบบนี้ก็ดึงแล้วบ่บัดนี้ เบิด ยัง
แนงเลย ครับ
ได้จัก2 ล้าน 3 ล้านให้เพิ่นนี่ใครอยู่
โอ้
พ
จ้าง
อคุ้มค่าจ้างขุดนี่ก็เบิดเท่าใดเลย
สบายเลย
โอ้ปวกกินพร้อมเนาะ
พวกกินแล้วว่าถึงไม่เจ็บ
นี่พี่น้อง โอ้ นี่คือว่าดินแตกอยู่แต่น้ำนี่
เด็กเละดินเพลง ที่เละเป็น นี่เลย
บัตรสวนทั้งนั้นก็แม่นเราของเฮาแล้ววะ
เละแม่จะไฟแล้ว
เพื่อง
ตายไปเลยเละจะสองสาม
โอ้ ยังเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะสวนพังนี่ นั่นตายเบิดแหละ ดินบ่หลายพี่น้องเอ้ย มีเท่านี้แหละเนาะ ดินบ่อนที่ว่างแล้วก็กับหัวนะ ดินอยู่เดินหัว FC เพิ่นก็แนะนำให้ปลูกนั่นปลูกนี่ใช่หลายอยู่แต่ว่า ไว้ปล่อยงัวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ซื้อเสื้อกันหนาวมาให้มื้อนี้ผู้โลโตแต่บ่อยู่ซับถ้าพอเนาะ จักสิถูกใจบ่ถูกใจแหละ
เจตนา เจตนาประหยัดนะ
หลานบอยไปเอามาเบิ่งอยู่หั่นนำกระตารถหั่น ให้เพิ่นนุ่งลองให้เบิ่งนี่เนาะพี่น้อง อันนี้นี่ต้นดูพี่น้องเอ้ยตะกี้ ถ้าพอเพิ่น
ว่าแล้วพวกที่เขาขาวเขาสีว่
นั่น ขายได้ จักว่าหากมันยังลงไปเลิกอยู่บ่จักนี่
ว่าให้เขาขึ้นอยู่กับเขาก็ไปครับ ไหนดูว่า
มันมี3ต้นพี่น้องเอ้ยสามต้นเรียนกันนั่นนี่ฮะ เห็นว่ามันแตกเป็นหัวคือเสือสิใหญ่ แสดงว่าตัวมันล่มนี่ บ่สู้ตัวยืนเนาะ
ตัวล่มมันบ่เป็นหัวตัว
ยันตัวล่มนะแบบ หากก้อนมันน่ะมันตายได้
มันล่มเด้
แล้วมัน
กับก็หาปลูกนึ่งก็บ่เป็นหัวเลย ก็หาปลูกมันเล่นมันเป็นหัว
นี่นะมีหัวหนึ่งสีใหญ่ๆเนี่ย ขาดครับ
แล้ว
นี่แหละเนาะ
มันแตกบ่พอเห็นดินแตกขวด
เบิ่ง เดี๋ยวสิให้ลานบอยเพิ่น จับกล้อง พอดีแล้วนุ่งใส่กี่พุ่นเลยพี่น้อง
เออมันจะขี้ฝุ่นเนาะ
เนาะ
มันจะขี้ฝุ่น
ตะกี้ว่าสิเอาแบบเสือมากระแลงคนเฒ่านะโหมันคือ สีนี่เนาะ เอาแบบนี้ว่ะนุ่งไปจังไดไปงานบอกงานบุญเนาะอุ่นๆพี่น้องเลย
ถ้าว่าสิเมื่อส่งงานบุญแหละ
ลองชบมึงดูอ้าว
ได้นะเชื่อบ่ที่บ่
เสือแบบนี้แหล้วเนาะ
เบิ่ง
<laughs> หนาๆเลยเด้เบิ่งคือสิบางแต่ว่าหนาเด้พี่น้องเนาะ
เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวคน
แม่ค้าเพิ่นว่าตุ้ย100 กิโลก็นุ่งได้เพิ่นว่า
แม่มันยืด
เป็นยืด
เสียยืดแล้ว
พอดีวะ พอดีอยู่ โอ้ <laughs> นี่
มันยืดเนาะ
ใช้แบบใดนี่เนาะ
มัน
อีโห นุ่งเสื้อไม้กลมันพี่น้องเอ้ยคักกะลิ <laughs> เนาะยันว่าลืมเปิดไมค์นะเนาะ
อันนี้
พอดีแม่นบ่ลูกยืนเบิ่งหาเนาะเข้ากันเลยเด้อนี่กับสีนี่
<laughs>
เนาะเข้ากันเลยโอ้มีถุงเสื้อใส่อีก โธ่
นี่
ถึกใจอยู่บ่ คักอยู่แม่นบ่
งาม
งามงามเบิ่งเบิ่งเนาะ
ลายเสือ
นี่เสื้อเฒ่าพ่อเพิ่นนี่ สิไว้ให้เพิ่นนี่แหละเนาะ ใช่
งาม
ตัวหนึงก็บ่แพงปานใดดอกเนาะพี่น้องเนาะถ้าไปเทียบใส่กับ
200,000 ปลายบ่
ที่ พ่อแม่เพิ่นให้มานั่น ตัวหนึง340,000เพิ่นว่า350,000เนาะ
และเขาอีมีที่เขาอีบานที่200,000ปลาย
โอ้มันแพมันต่างกัน
อันนี้ก็
นี่สาวพ่อเพิ่นคือสิถูกอยู่แล้วว่าสีก็ได้
ถ้ามักสีดำ
เนาะ
ถ้ามักสีดำนี่นะ
กี้ว่าสิเอาตัวน้อยตัวน้อยนี่มันกันหนาวกันหนาวมันต้องนุ่งใหญ่ๆเทื่อๆว่ะ
โอ้ยบ่ได้น้อยแล้ว นี่ก็ยังยันน้อยแล้วอีกไปจัก
น้อยบ่
แล้วนี่โอ้เราก็บ่ได้น้อย
คือบ่ต้าลองให้กูบ่ต้านี่แพหนานุ่มข้างใน
เออ นุ่มอ่อน
คักเนาะพี่น้อง ของถ้าพ่อแพงกว่าของถ้าแม่ 10,000 กีบ <laughs> เอาไว้ต้อนเพิ่นมาแรงเด้อ ของขวัญปีใหม่เนาะพี่น้อง
แม่
ใส่เลยทงยางอยู่ที่เบิดเนาะ
แค่เอาก่อนจะถึง
<laughs> จะถือกี่ฟุต
ฝุ่นมันวะจะถึงฝุ่นเด้
ยังบ่ได้พักเที่ยงกินข้าวซะได้เนาะ
กินว่างผูกเสือนต้อง กินปลา
พี่น้องเดี๋ยวสิถือขึ้นไว้ให้ก็ได้จ้ะ มาซบเบิ่งยันว่ามันบ่พอดีเพราะว่าแม่ค้าเพิ่นว่าซำบ่พอดีหรือว่าจังใดก็ไปเปลี่ยนได้เพิ่นว่านะ
เบิดใหญ่
ฮะ
เบิดใหญ่เท่านี้
เบิดใหญ่เท่านี้เพิ่นว่านะ100 กิโลก็นุ่งได้
เอาอันนี้แล้วทำนี้แล้วเขาอีเมอันนั้นชื่อก็ว่าอยากได้ยันบรมกูแล้ว
โอ
แม่บัว้ว่าบ่ชื่อยาแม่ยันบรมเจ้าว่ะเขาชื่อ
ย มันกลายว่าลมนี่นะ
มันยืดเด้
มันเป็นแพยืดแพอ่อน
หากช่วงที่ข้างค่ายเห็นไปข้างค่ายเลย
โอ้ยมันเป็นแพอันนุ่มๆมันบ่คือโตแบบ
มันคือคน
มันบ่คือคนเพิ่นมาแลกเข้านั่นคายตัวนั้น
มันค่ายนุ่ง
อันนี้มันเป็นคนแบบ
ยืด ยืดก็ยืดแห้งนะ
คนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คือบ่งกับปีกนี่แต่ว่าบ่คาย
บ่ได้ค่าย
บ่คายพี่น้องนุ่มดีต่อผิว เอาก็ คือว่าแหละของลานบอยเนาะกับน้องสาว เอารออีกก่อน <laughs> ยังเนาะพี่น้อง
ว่าให้อยู่เผาเถียงหน้าทะได้แบบ ต้นกระเพาะมึงเอาเมื่ออย่างเกาเล่าเมื่อละลูก
บุญเฮือนไผมื้อนี้น่ะ
เรียกเชียงลี
โอ
ยา
้ เฮือนเสียงลีเพิ่น
เรื่องเจ็บว่าชาติกับเมื่อโมเหรอ เดี๋ยวเรื่อง
เพราะว่าช่วงนี้น่ะมีงานบุญแจกบุญ มาแจกข้าวหาญาติพี่น้องหลายพี่น้องเอ้ย ใส่ลานบอยเพิ่นน่ะคนทันอยู่บ่ เอาฉันเฮาเอาขึ้นไว้เถียงให้เด้อเด้อ โดยสบายดีก่อน
สบายดี
โด
ขอบใจหลายเด้อ
ย ใส่หัวใหญ่อยู่บ่ หัวน้อยอยู่ ดึงมึงดู มันเป็นตาดึงได้แล้วบ่
ย่านมันขาด
ขาดเบิดอ่ะ
ขาดมัน
เป็นตาเถิงไวอยู่บ่ เดี๋ยวหัวมันแล้วเชิงนะ อันนี้แม่นแหละ ตก บ่ขุดเอาอันเวิ้งๆ กว้างเลย นี่ เชิงหัวมันแล้ว เชิงอันตีงยึกๆ ใหญ่ๆ นะเนาะ โอเค พี่น้องเนาะ จั่งใดกะเอาไว้พบไว้พ้อเนาะ กับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อเนาะพี่น้อง หากว่าคลิปนี้เนาะ เว้าผิดพลาดประการใด เว้าบ่ม่วนบ่หูจั่งใดกะต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้องเอ้ย กะถือว่าถ้าพ่อเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ กะให้ลองแต่เฒ่าแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นของขวัญเนาะ ปีใหม่พี่น้องเอ้ย นุ่งเสื้อหนาๆ อุ่นๆ เนาะพี่น้อง ช่วงนี้หัวลมออก หนาวเย็นวอยๆ แล้วเนาะพี่น้อง พ่อเฒ่าแม่เฒ่าทางเฮือนทางนั้นเนาะ ว่าแล้วกะพ่อแม่ทางสามี กะให้ทางสามีเพิ่นเป็นคน <laughs> ไปเลือกเนาะ เพราะว่าย้านบ่ถูกใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย ถ้าพ่อทางแม่ทางนี้บ่าวต้าเป็นคนเลือกเนาะ แต่กะมีเบิดทั้งสองฝ่ายเนาะพี่น้อง จักหน่อยสิว่า อ้าว <laughs> ได้แต่ทางนี้บ่เนาะพี่น้องเนาะ ทางนั้นก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ย กะจั่งใดกะเอาไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คน ปีใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ หลั่งไหลเข้ามาในชีวิต FC เบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะ ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย